สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชาหวานจะพาทุกคนมาทาน Coffee Ping หรือว่ากาแฟนมชมพูนั่นเองค่ะ ทุกคนสงสัยใช่ไหมคะว่า Coffee Ping คืออะไร ชงง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำในสูตรของแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ชาหวานจะใช้กาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ กาแฟวันนี้ชาหวานใช้เป็นของเนสกาแฟนะคะ ตามด้วยน้ำร้อน สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เติมน้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นเครื่องตีฟองนมนะคะ มาตีกาแฟของเราให้เป็นฟองโฟมให้สวยงามค่ะ เราจะตีกาแฟให้เป็นฟองนุ่มๆนะคะ น่าทานเหมือนเราทำฟองนมเลยนะคะ กาแฟเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของนมชมพูกันค่ะ ในส่วนของนมชมพูนะคะ ชาหวานจะใช้ น้ำหวานเฮลบูบอยนะคะ อยู่ที่หนึ่งออนค่ะ หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ตามด้วยนมสดนะคะ วันนี้ชาหวานใช้เป็นของเมจิ หนึ่งออนเหมือนกันค่ะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ หนึ่งออนค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ หนึ่งออนเช่นเดียวกันค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เรานำนมชมพูที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่มาเทใส่แก้วได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะคะ เติมน้ำแข็งเรียบร้อยแล้ว เรานำกาแฟที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นะคะ มาเทใส่แก้วได้เลยค่ะ รสชาติของกาแฟนมชมพูนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับลูกอมยี่ห้อหนึ่งที่ชื่อว่าโกปิโก้นะคะ ไม่ทราบว่ามีใครเคยได้ทานหรือเปล่า รสชาติก็จะคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูกาแฟนมชมพูหรือว่า Coffee Pink ของเราวันนี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ชาหวานฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ชาหวานและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ